สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ วันนี้อยู่กับงานซอยร่องนะครับ จากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ คือ รื้อคาล้อมนะครับ แล้วก็เคลิ่งเกลื่อนนะครับ กบบ่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ไม่นิดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายพยายามให้ย้อนแสงนะครับ ก็มาดูร่องที่เสร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับ คือร่องไม่เอาชานนะครับ คือซอยเลยไม่เก็บชานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คันฝั่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะปิดหัวทางนู้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทีมงานอัศวินแม็คโครด้วยนะครับ มันดูแมคโครกันนะครับ หรือว่าจะไปดูแต่ว่ามันย้อนแสงครับ มันมองไม่ชัดนะครับ ถ้าจะมองท้องคลองนะครับ พอดูได้ไหมครับ พี่น้องครับ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ ซอยร่องแบบไม่เอาชานนะครับ ถ้าทางนี้มันจะชัดกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบใกล้ๆเลยครับ โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่มาอัศวินแม็คโครด้วยนะครับ มีพื้นมันไม่ได้ปรับนะครับ มันก็เลยไม่เสมอนะครับ ร่องนี่เขาเอา8 ศอกนะครับ 4 เมตรนะครับ ที่ปักไม้ไว้ครับ อันนี้ก็คือหัวหมอนะครับ ตัก เปิดไปก่อนครับ ก็เวลา ขับรถก็ต้องปูพื้นด้วยนะครับ เพราะว่าพื้น มันยืนไม่เสมอนะครับ ก็ตรงกลางแอ่นนะครับ ตรงกลางมันเตี้ยนะครับ งานจะออกมาเป็นยังไงยังไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่าอันนี้เขาไม่ยอมเจ้าของไม่ได้ปรับนะครับ ผมเหมาไว้ก็ตามราคานั้นนะครับ ในเพจนะครับ ติดตามมาในเพจอัศวินแม็คโครได้นะครับ พี่น้อง เพราะว่า ใน YouTube ไม่ค่อยอยากบอกราคานะครับ เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์หาว่า ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ว่าพูดได้นะครับ ลองดูในเพจนะครับ ทำงานสมกับราคาหรือเปล่านะครับผม ที่พื้นที่นี่1 ไร่ 2 งานนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ พูดอย่างนี้ดีกว่าไม่เกิน 30,000นะครับที่แปลงนี้เพราะว่ามันมีย้ายดินทอยดินกบบ่อด้วยนะครับ ถ้าใคร รู้นะว่าการย้ายดินทอยดินเขาคิดยังไงก็ลองไปบวกลบคูณหารดูนะว่าราคานี้มันทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมดึงระดับใกล้เคียงนะครับไม่ต้องใช้รถปรับนะครับแต่ถ้าปรับมันก็จะดีหน่อยนะครับไม่ต้องโยดินมากนะครับแล้วก็ มันจะยืนพื้นแล้วยืนซอยสบายด้วยครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทีมงานซินมาโคด้วยนะครับ จะได้ชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ อุ้ย ไม่มีซอยไม่มีชานดินมันจะหล่นหมดนะครับเพราะว่าดินมันฟูเพราะว่าดินคันมันลื้อลงไปแล้วมันไม่ได้ลุ่มน้ำนะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยนะครับมันจะมีเห็นไหมครับเป็น2ชั้นนะครับมันจะมีดินร่วนกับ ดินบ่อเก่าที่ขุดลงไปประมาณสักศอกกว่าๆเกือบ2 ศอกนะครับ ไม่ถึงอะศอกกว่าๆเพราะว่ากุ้งกี่ผมมันลึก เมตร 10นะครับเมตร 10ก็เมตรหนึ่งก็2 ศอกนะครับ ประมาณนั้นนะครับประมาณศอกกว่าๆนั่นแหละประมาณนั้นครับ ร่องหนึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ บางทีอาจจะไม่ถึงครับ นี่ก็ได้เกือบครึ่งร่องแล้วครับ เพราะว่าร่องมันสั้นนะ แล้วซอยไม่เก็บชานมันไว้ด้วยครับ ดึงเสมอเสมอแล้วก็ไปเลยครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจอัศวินแมคโครด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนชื่อเพจได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเพจใหม่นะเป็นอัศวินแมคโครรับขุดโคกหนองนาร่องสวน เคลิงฝั่งท่อนะครับ กดเข็มนะครับก็เกี่ยวกับงานแมคโครแทรกเตอร์นะครับ ถมที่นะครับทีมงานอัศวินแมคโครรับจบนะครับ แต่ว่าราคาขึ้นอยู่กับหน้าดินบ่อดินนะครับ อย่างมาถมที่อย่างเงี้ยบ่อดินถ้าบ่อดินใกล้ๆก็ราคาไม่สูงนะครับ ตอนนี้ที่ถมอยู่นะครับ ก็ ไร่ต่อไร่ต่อเมตรนะครับ 200,000 หรือ 300,000 นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ 200,000 หรือ 300,000 นะครับ ต่อไร่ต่อเมตรนะครับ ที่1ไร่ถม1เมตรนะครับ ประมาณ 270,000 200,000 280,000 นะครับ แล้วแต่พื้นที่หรือไม่ก็ 300,000 นะครับ แต่ถ้าราคาคันก็ดินดำหรือดินแหลก ดินแหลกน่าจะอยู่ที่พ่วงหนึ่ง 3,500 หรือ 4,000 ไม่แน่ใจครับ อยู่ที่พื้นที่เหมือนกันนะครับ ต้องดูว่าระยะทางว่ากี่โลนะครับ ต้องเขี่ยดินแตกนะครับ ไม่ใช่ทีมงานเรานะครับ ทำงานยังไงไม่เคยพอใจนะครับ ดินไม่ร่วนดินไม่แตก โทษแมคโคร หาแมคโครเขี่ยไม่แตก ดูดินนะครับ มันจะฟูไปได้ขนาดไหนครับ มันก็เขี่ยได้แค่นี้ครับ ถ้าจะให้แตกจริงๆนู่นครับรถปั่นนานะครับ หรือไม่ก็รถไถนั่นนะครับ รถไถโรตารี่นะครับ มาปั่นอีกทีนึงครับ ซอยเสร็จแล้วปั่นอีกทีหนึ่งนะ นั่นแหละครับ แน่นอนครับร่วนแน่นอนครับ ตามนั้นครับ ขับรถพื้นๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลอยอยู่บนอากาศนะครับ สำหรับคนที่คอมเมนต์นะครับ มีคนคอมเมนต์มาว่าขับรถพื้นๆใช่ครับ ขับรถบนพื้นๆครับ ไม่โลดโหนพาดโผนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะรถก็ยืนอยู่บนพื้นนะครับ ขอให้ขับปีดฟาสมันก็เสียรถเราเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะไม่ได้เจอตอนจบงานหรือไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ผมติดเรียนนะครับ ก็ไม่ได้มาถ่ายนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ